ไปตกปลาปลาไม่กินเหยื่อไม่ได้แล้วไม่ตกละออกหมายแล้วได้ปลาอย่าใจร้อนครับเราจะไปตกปลาชนิดใดเป็นหมายแบบไหนร้อนจัดไปไหมอากาศเย็นไหมฝนตกไหมมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยสำหรับนักตกปลามือใหม่ไม่ใช่ออกหมายทุกครั้งทุกครั้งไม่ได้ปลาเลยแล้วก็จะเบื่อไป สาระกับคอง By Youlovefishing เรื่องง่ายๆที่มือใหม่ยังไม่รู้เคยเป็นกันไหมครับไปตกปลาปลาไม่กินเหยื่อปัจจัยหลักๆมันมีอะไรบ้างอันดับแรกเลยนะครับเราต้องคำนึงถึงว่าเราจะไปตกปลาชนิดใดแล้วหมายที่เราไปตกเป็นหมายแบบไหนอันนี้สำคัญฮะต้องรู้เขารู้เราไม่ว่าเราอยากจะไปตีปลาช่อนกระพงชะโดหรือไปตกหน้าดินเล่นพวกปลาสวายหรือแม้แต่ไปตกพวกปลาบึกเราต้องรู้ว่าเราตกปลาชนิดไหนแหล่งที่เราไปตกเนี่ยไอ้บ่อนี้มันน้ำลึกเท่าไหร่สองเมตรสามเมตรหรือลึกห้าเมตรหรือเป็นสิบ สิบเมตรเราต้องรู้ด้วยต้องศึกษาไปก่อนก่อนที่จะไปตกนะฮะถ้าเรารู้ถึงตรงนี้แล้วเปอร์เซ็นต์ได้ปลามันก็ได้นะครับปัจจัยต่อไปลมฟ้าอากาศอันนี้สำคัญมากเออวันนี้อากาศยังไงร้อนจัดไปไหมอากาศเย็นไหมฝนตกไหมครึ้มฟ้าครึ้มฝนไหมอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งทำให้การตกปลาได้หรือไม่ได้สังเกตง่ายๆนะฮะถ้าร้อนจัดไปหรือฝนตกอากาศเย็นอุณหภูมิของน้ำมันเปลี่ยนแปลงไปทำให้ปลาไม่กินเหยื่ออุณหภูมิความเหมาะสมของน้ำเนี่ยนะฮะมันจะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง องศาเนี่ยทำให้ปลาคึกคักนะฮะมันก็อยากเหยื่อก็จะกินเหยื่อง่ายขึ้นถ้าอุณหภูมิของน้ำเปลี่ยนแปลงไปมันทำให้ปลาป่วยพอป่วยปั๊บมันก็ไม่อยากอาหารไม่อยากกินเหยื่อของเรามันทำให้การตกปลาไม่มีประสิทธิภาพไม่ได้ปลานะฮะนี่คืออุณหภูมิของน้ำนะครับปัจจัยต่อไปอีกประการหนึ่งเราต้องเลือกเหยื่อให้เหมาะสมกับปลาชนิดนั้นๆสมมุติว่าเราจะไปตีเหยื่อปลอมไปตีปลาช่อนเนี่ยปลากระดีไงครับนะเช่นปลากระดีกบยางต่างๆเลยหรือแม้แต่เท็กซัสพวกหนอนยางเหมาะสมสำหรับปลาช่อนถ้าเราไปเล่นกระพงอ่ะกระพงก็ปลายางทั่วไปนี่ตกได้หมดพวกปักพวกเพนซินต่างๆเนี่ยตกกระพงได้หมดแล้วไปชะโดล่ะต้องตีพวก mud bait spinnerbait นี่ฮะพวกใบเคาะทำให้เกิดเสียงดังมันเกิดความรำคาญมันก็จะมาชาร์จเหยื่อแม้กระทั่งเหยื่อสดที่เราจะไปตกพวกปลาล่าเหยื่อไส้ปลาทูนี่ฮะปลาชอบมากนะพวกหัวใจไก่ที่เราต้องเตรียมไปตกปลาชนิดนั้นๆแล้วถ้าเป็นตกหน้าดินนะปลาบึกกินลำสวายกินขนมปังนี่คือสาระที่สำคัญมากแล้วอีกประการหนึ่งจะไปตกปลาใหญ่ตกปลาน้ำหนักเยอะๆแต่ตัวเบ็ดเล็กไปตกปลาเยอะๆสองทีเบ็ดง้างก็ไม่ได้ปลาจะไปตกปลาเล็กเตรียมเบ็ดก็ใหญ่โต มันไม่เหมาะสมกับตัวปลาหรือชนิดนั้นๆของปลาก็ทำให้ปลาไม่กินเบ็ดได้แล้วอีกประการหนึ่งนะครับการที่ออกหมายแล้วได้ปลาอย่าใจร้อนครับการตกปลาต้องใช้ระยะเวลาเราตีเหยื่อไปห้าไม้สิบไม้ไม่ได้แล้วไม่ตกละวันหนึ่งอ่ะคนต้องมีความอดทนอาจจะตีไปห้าสิบไม้ร้อยไม้เป็นไปได้ถึงได้ปลาแล้วถ้าเป็นเหยื่อเปลี่ยนเร็วมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไม่ว่าจะเป็นตีเหยื่อปลอมก็แล้วแต่หรือตกหน้าดินพวกเหยื่อลำขนมปังตีแช่ครับเขาเรียกตีแช่หรือตีอ่อยบางทีต้องใช้ระยะเวลา สิบ ยี่สิบ นาทีนะฮะปลาถึงกินเหยื่อแล้วประการสุดท้ายนะฮะหมายที่เราไปตกปลามีปลาหรือเปล่าเราต้องไปดูเลยว่าเอ้ยหมายเนี้ยเป็นปลาชนิดไหนอ้าวมีปลาขึ้นผิวน้ำไหมวันนี้แดดจัดเออปลาไม่ขึ้นเว้ยปลามันอยู่หน้าดินมันอาจจะไปอยู่กลางน้ำมันอาจจะไปอยู่ใต้น้ำหรือกบดานอยู่ก็เป็นไปได้ดังนั้นเราไปตีเหยื่อผิวน้ำอย่างเดียวปลาไม่กินครับหรือไปตีทุ่นลอยอย่างเดียวปลาอาจจะไม่กินถ้าเป็นตีเหยื่อปลอมอาจจะต้องมีลิ้นหรือตีเป็นพวกกลางน้ำนะฮะให้ว่ายในระดับน้ำลึกห้าสิบเซนเมตรหนึ่งหรือสองเมตรนะเหยื่อมันถึงมีหลากหลายหรืออาจจะต้องตีจมนะฮะเลียดดินเลยนะฮะเซาะดินเพราะปลามันกบดานอยู่พอมีอะไรมารบกวนมันอาจจะออกมากินเหยื่อนี่คือสาระสำคัญในการตกปลามันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยสำหรับนักตกปลามือใหม่จะต้องศึกษาให้ดีและออกหมายทุกครั้งได้ปลามาทุกครั้งเขาเรียกว่าอะไรความภาคภูมิใจไม่ใช่ออกหมายทุกครั้งทุกครั้งไม่ได้ปลาเลยแล้วก็จะเบื่อไปนี่คือสาระสำคัญในการออกหมายตกปลาทุกครั้งนะครับนะถ้าสาระนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดในการชมคลิปดีๆของทาง Youlovefishing ในครั้งต่อไปด้วยครับ